เสียงใครเดินเมื่อกี้ อ้อม
ตกใจครับแต่ไม่เท่าไหร่นะ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
วิดีโอต่อจากนี้เป็นเรื่องจริง เจ็บจริง ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาไปดูบ้านร้างกันนะคะสองที่ค่ะ อันนี้ก็คือบ้านร้างหลังที่หนึ่งนะคะ เป็นบ้านร้างของตาของพี่บอยนะคะ ที่เสียชีวิตมานานแล้วนะคะยืนดูแค่ตรงนี้ก็หลอนแล้วค่ะ ไม่อยากเข้าไปใกล้เลยค่ะ
เสียงใครเดินเมื่อกี้ เสียงใครเดินเมื่อกี้
อ้าวเฮ้ย
เสียงใครเดินนะ เอาใหม่ดิ เหมือนมีคนเดินลงมาพี่ก็คิดว่าใครเดินมาดู แต่คลิปยังไม่ทันได้เริ่มเลย เพราะนั้นเราก็ เก็บของ ยอม ออม
ครับเจองูนะพี่ ดูทางด้วยครับผม มาเห่า โอ้
เจองูนะครับ
ตรงนี้คือโรงเห็ดเก่านะครับ แต่ทางโคตรรกเลยจะไปยังไง
เห็นเนี่ย เลยล่ะ
นี่นะครับ ระแวง
ถึงต้องเข้าไว้เลย
รก แบบโคตรรกเลยครับ แล้วก็ถึงเลยนะ
กองดับ
มันไม่ได้ปะ อันนี้แบบโคตรล้าง บ้านมีจอมปลวกอยู่ใต้ถุนบ้านด้วยครับ เขามากวาดอะไรกันบอก เขามากวาดอะไรแล้วเดี๋ยว พี่บอยจะมากวนนะ ทุกคน เขาอยู่นู่นนะเขาเตรียมกันนะ
ขึ้นไปดิ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ผมก็ไม่กล้าเข้าไปนะพี่ ไป ไป ตกใจครับ
ตกใจครับ
แต่ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่นะ
เฮ้ยกองดับ
ไม่ได้ปะเข้ามา
เดี๋ยวละ ก็มีอะไร ตกใจนะครับ
ทีนี้ อยู่ในบ้านแล้วนะ
ขึ้นไปได้
เข้ามา
ได้ล่ะ โอ้ เขาได้อยู่
มึงจะมาขี้โมกู มีขนมด้วย
มาติด เสียงเขียด
โอ้โห
เยอะ
แบบโคตรร้าง ไม่มีอะไรเลย ไม่กล้าเข้าห้องครับ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เหี้ยลง กูตกลง กูเปลี่ยน กูเปลี่ยน ไม่กล้าเข้าห้องครับ
เออ
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ ไม่อยู่แล้วไอ้ เนย
เป็นไง
ดูพี่
วิ่งมาไม่ทันไรทีเนี้ย
ลมไปหกล้มที่ไหนมากันเนี่ย
ว้า
ฮะ ดูสภาพ
วิ่งมา
มันเป็นหลุมอะ
ดูเนย
มันเป็นหลุมแล้ววิ่งมาเลย แล้วทีเนี้ยมัน
ดูสองคน
แล้วมันสะดุดอะไรไม่รู้แล้วก็น้าขมำลงไปเลย
อะไรนะเดิน
น้าขมำลงในกองเลย
เดี๋ยวกูเห็นกล้องแล้วเดี๋ยวกูไปดูกล้อง เดินจนสะดุดล้มแตกไหมเลือดไหม
กูแตกเลย
ได้เลือดได้เลือด
ดูกล้องพี่ดิ
แม่
ไม่ล้มได้ไง
ดูกล้อง
เละเทะหมด เละเทะคุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย
โอ้
ไป
เย็นเลยแตกในบง
เดี๋ยวเจอกันใหม่ ดูโอ้โหดูสภาพดู
หัวเขา
หัวเข่าแตกไหมครับแตกไหม เรียบร้อยเจอ
ฮะ
เดินไปยังบอกก้าว
ของดี
เดี๋ยวห้องดีไอ้บอล
ทันไรจะตั้ง
หัวไอ้ต้นไปเนี่ยมันกว่า
วันที่เข้าเว้ยจัง
ตกลงแบ่งเลย
เรียบร้อย บอกแล้วของมันแรง